สวัสดีตอนเช้าครับ ไปได้เรียบร้อยครับ แจ้งจ่างป่างครับมื้อนี้ ม่วนๆ ครับ ตอนนี้หนุ่มโรงไม้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้กลายเป็นสาวโรงท่อแล้วครับ เป็นหนุ่มโรงไม้เวอร์ชันผู้หญิง ให้กับพี่ออมแอมเป็นคนร้องครับ น้องมานะ น้องมานะกำลังถ่าย กำลังถืกล้อมครับ
ดอก ถ้าอยู่คนบนตกครับ ทำไมจะเป็นโลกครับ คนตกน้องก็จะเป็นหน้าที่ สบายสบายสบาย มันคือทำสวย มันก็สิซูมคักโพ
มันคือบ่เหยอ คือเป๊ะฮะ ผู้ใดก็แต่งหน้าให้
แต่งเอง
น้องมานูน
น้องมานูน ช่างส่วนตัวของ
ผู้ใดคือน้องมานูน
<laughs> ช่างส่วนตัว
ปังตลอดนะ ลูกชายนะ เอา
แม่วันนี้
มันนี่แหละประตูมาออกไป
<laughs> ลูกปทุมมาป่ะครับ
น้องของน้องมานะสิคะ เออ มันแบวเนาะ มันน่ารัก รู้จักความเธอพันนี่นะ
มาตัวไหนพี่วะ ผมมานั่งไม่มีนะครับ ผมมาแต่ต้นน้ำ
เดี๋ยวทุกคนสิได้จ่มว่าผมถ่ายกล้องหน้าแล้วเป็นคลิปโลกหมุน เป็นคลิปโลกหมุนนะครับ เพราะมันกัด มันติดนิสัยหมุนกล้องบุบบับบุบบับ วันนี้มานะปังๆ นะครับ ปังทุกวันเลย ปังทุกวันเลย วันนี้ได้แต่งหน้าให้พี่อาจูไหม
ไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่ง ไปละ ไปเก็บของกันครับ ทักทายทุกเช้า คันพ้อกันก็ได้คุยกันครับกับน้องมานะ ถ้าไม่เจอกันก็คือไม่ได้คุยกันเลยนะครับ อันนี้คือจอมยุทธเด้
อะไร
นี่คือจอมยุทธเด้
นี่มิมอยู่
ว่าอายุพากันเป็นอีหยัง
โอ้ หมุนใส่หมุนขวาอยู่
แต่ว่าตัวเดียวกันกับอันตอมพี่อันปันปัน
โอ้มันหลายเนี่ย
บ่
หลายขนาดไฟโอ้เต็มแบบ
พระเจ้าอันลบ
เต็มอันยะเลย
พากันแลนลบอยู่
โอ้ยลบมาสั่นถ้าจะมาอะไร
เอาอยู่ เต้นอีหยังก็มุดมุด
เต้นที่โยกใส่โยกขวามา หลาย กระยามันตอดเนาะ
มิมบุกเวทีเหรอครับ
ป้ามันไหลมันไหลมันยงมาเป็นห้างเลยไหม
เห็นอยู่แต่มันบ่ขึ้นมาอันสั่นสองมันอยู่แต่แถวข้างล่าง
แมนมันก็จะเห็นอัน
มันอยู่ไหน
มันก็จะเป็นแบบว่าอันไฟแม่ไฟกลมๆนะก็จะเป็นไอ้ที่ห้าง
วะ กะว่าอยู่เอิ้นอีหยังอายๆอะนะ
ไปเรายาจะสวยเป็นแนวนี้ครับกับว่าล่ำไปแล้ว
นี่ดอก
พี่เรา
สวัสดีครับพี่อาจู
โก้โก้โก้
มันไม่โป๊หรอกเพราะว่าผมถ่ายกล้องหน้า ไม่ห่อนแท้ ถ่ายแล้วทักทายน้องประมาณ1 นาทีให้น้องไปเก็บของไปเป้าสุด ไม่อยากรบกวนน้องเยอะ มันก็เขานั่นบ่ได้เพราะว่า มันต้องถ่ายต่อ ขออนุญาตย่างไปหน้าเวทีครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ยโสธรนี่ <laughs> ไอ้แซมมันได้เปลี่ยนผ้าเหรอ ได้กินขนมฮอดฉาก ตายพอดีครับฉากที่เก่า มึงหน้าเวทีครับ ทีมงานกำลังทยอยเก็บของ เวทีก็กำลังเก็บฉากนะครับ เหมือนเดิมครับทุกๆงานก็จะมีขยะ มาเลย
ยังไม่ถอดชุดเลย
ขึ้นมาถอด
พี่อ่ะ
โอ้แต่ <laughs> พี่จูเป้าสุดอยู่ใดได้3ตัวห่าง2ตัวพร้อมกันมื้อนี้ มันเหลือตัวเดียว ได้ต้องรอคิวก่อน ยังไม่ถอดชุดเลยว่าซั่นส่วนต้นน้ำทักไหมครับได้ว่าเอาคือบ่ถอดโอ้น้องทักหมายถึงว่าผมน่ะยังบ่ถอดชุดเลย แต่ว่าน้องได้เปลี่ยนชุดไปขึ้นรถแล้ว หน้าดำดำ โอ้ อยู่โรงไม้อยู่โรงไม้ นอนกายหน้าผากมันไม่พอ มันบ่มีหม่องสิย่างไปแล้ว ขออนุญาตเข้ามานั่งพูดคุยในเต็นท์พอดีถ่ายกล้องหน้าครับมื้อนี้
โอ้ย
อยู่โรง เสียงใด <laughs> เงินเบินจ้ะ มา มื้อนี้ตั้งใจว่าสิเข้ามาถ่ายคลิปตั้งแต่ช่วงหัวค่ำครับ มาฮอดก็มันชุลมุนจักหน่อยครับ มาฮอดก็จัดเต็นท์ จัดเต็นท์แล้วออกไปหาซื้อกับข้าว ช่วงซื้อกับข้าวนี่ไฟดับ ไฟแม่ค้าดับ ไฟในบ้านดับนะครับ มีแค่ไฟหมอลำที่ใช้เครื่องปั่นไฟที่มันบ่ดับ กลับมาฮอดก็พากันมาแต่งหน้า แต่งหน้าแล้วกินข้าวอะครับ แทบสิบ่ได้จับโทรศัพท์เลย ก็คือบ่มีเวลาออกไปถ่ายคลิป ช่วงที่มีนักร้องมาออดิชันว่าสิออกไปถ่ายมันก็ออกไปบ่ได้ เพราะกำลังแต่งหน้า คือต้องทำเวลา ต้องแข่งเวลานะครับ คือบางเที่ยก็บ่อยากหยุมหน้า พอแล้วแล้วขึ้นเวทีก็เลยเอาเรื่องคลิปไว้ก่อน ขอเอางานหลัก งานหลักขอเป็นงานหน้าเวทีนะครับ ส่วนถ่ายคลิปนี่ให้เป็นงานรอง คือเป็นเวลาว่างดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นอาชีพเสริม เป็นงานเสริม เป็นรายได้เสริม ถ้าเราไปโฟกัสที่ถ่ายคลิปมากกว่างานการแสดงด้านหน้าเวทีนี่มันก็บ่โอเคปานใดนะครับ มันบ่แฟร์กับบอส กับหัวหน้า กับผู้บริหารที่เพิ่นจ้างเรา อันนี้ถือว่าเป็นรางวัล เป็นรายได้เสริมที่เพิ่น เป็นช่องทางที่เพิ่นให้หากิน เอาไว้มีเวลาว่างนะครับ โอ้โฮ พี่จูใจร้ายมาก ยกฝาลังขึ้นบังไฟ หน้าแหล่เลย บ่มีหยังหลายครับ คลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศในตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง เมื่อกี้ก็ไปทักทายน้องมานะ น้องต้นน้ำก็เดินผ่านนะครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับ มื้อแลงอยู่ที่ยโสธรเหมือนเดิม อำเภอเมืองคือเก่าครับ ท้ายคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ โย